ดใจ
สาวพระนางมัทรี
ให้กันถามไปด้วยนะไหมคะ
มันเกิดเหตุอันตราย
มันมี เหตุ ไร บอกรัก
แสดงขาดบรรดาลพิษตกในบรรดาของพระนางมัทรีในการทำนั้น ทำให้พระนางมัทรีกระวนพระทัยยิ่งนัก ว่าเรื่องความฝัน สี่พระน้อง ทำไมยังไม่ออกไปป่าพระราผลกันอีกเล่า
ขอเดชะองค์ทูลกระหม่อม พระองค์ท่านบอกว่าความฝันของหม่อมฉันมัทรีไม่ได้มีเหตุเพศภัยอันใด แต่ทำไม ยามที่หม่อมฉันก้าวเท้าจะเดิน คานหาบจึงได้หลุดจากบ่าของหม่อมฉัน
มันเป็นเหตุบังเอิญตั้งหาก เจ้าหาบคานมาเป็นเวลาเจ็ดเดือนเต็ม มันผุ มันเก่ามันพังเป็นของธรรมดา จะต้องการอะไรกันแน่มาสิ
ขอเดชะ ตั้งแต่หม่อมฉันมัทรีมาอยู่ที่นี่เป็นเวลาเจ็ดเดือน หม่อมฉันไม่เคยขออะไรพระองค์ท่านเลย
จะจะขอ
แต่ว่าวันนี้หม่อมฉันอยากจะขอ
จะจะขออะไร
หม่อมฉันอยากจะขอหยุดอยู่กับลูกสักเพียงวันนะเพคะ
ขอหยุดอยู่กับลูกสักเพียงวัน พี่ไม่ว่าเจ้าหรอกพะน้อง จะลองมองที่ ในพระอาสม ผลไม้ ยังมีเหลืออยู่ไหม
ไม่มีแล้วเพคะ
ไม่มี แล้วเจ้าจะเอาอะไรให้ทั้งสองกุมาราได้เสวย
หม่อมฉันไม่ทราบเพคะ
เจ้าตอบมาว่าอะไรนะ
หม่อมฉันไม่ทราบ
เจ้าตอบมาหน้าดันทานว่าไม่ทราบหรือมาสิ นี่จะเป็นแม่ภาษาอะไร ลูกไม่มีอะไรที่จะเสวยแต่เจ้าตอบมาว่าไม่ทราบ นี่นะเหรอ ความคิดของอิราสตรีที่เป็นผู้นำแห่งเมืองนครศรีพี ความคิดของผู้เป็นแม่จะมีอยู่เท่านี้เหรอมัทรี อ๋อข้ารู้เลย เจ้าเกียจค้านใช่ไหม เจ้าไม่อยากออกไปป่าหาเพื่อราผลใช่ไหมมัทรี
หม่อมฉันไม่ได้เกียจคร้านเพคะ
ไม่ได้เกียจค้าน เหนื่อยมากเราอยู่กับพี่ ถ้าเหนื่อยมาก จะก็กลับไปซะสิ จะมาอยู่กับเสด็จพี่ทำไม
เสด็จพ่อใจร้ายเสด็จพ่อใจดำต่อไปนี้ชาลีจะไม่รักเสด็จพ่อแล้ว
อย่าพูดอย่างนั้นนะลูก
เห็นไหมมัทรี ลูกทั้งสองมองเราผิดไปแล้ว มัทรี เจ้าเคยให้คำมั่นสัญญากับพี่เอาไว้ก่อนจากเวียงวัง สัญญาทั้งสามข้อยังจำได้อยู่หรือไม่
หม่อมฉันมัทรี จำคำมั่นสัญญาทั้งสามข้อได้หมดทุกอย่างเพคะ
ถ้าจำได้ลองทวนให้เราฟัง
ข้อแรก อย่างที่พระองค์ท่านจะเสด็จที่ไหน หม่อมฉันมัทรีก็จะขอเสด็จติดตามไปด้วย ถึงแม้ว่าจะขึ้นเขาหรือลงห้วยหม่อมฉันก็จะขอติดตามไป จนกว่าพระองค์ท่านจะสำเร็จพระโพธิญาณ
สองนะ
ส่วนข้อที่สอง เราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันฉันชู้สาว ซึ่งสัญญาข้อที่สาม เป็นข้อที่ผูกมัดใจหม่อมฉันเหลือเกิน สัญญาข้อที่สาม หม่อมฉันมัทรี จะออกป่าหาพระราพล โดยไม่เว้นแม้แต่วันเดียวเพคะ
เจ้าก็ยังจำทั้งสามข้อนั้นได้ มัทรี เจ้าลองแงนไปมองบนท้องฟ้า ฝูงวิหกนกกาเร่าร้อง มันคาบเอาข้าวมาเผื่อคาบเอาเหยื่อมาป้อน ถนอมลูกมันไว้ในรังนอน ถ้าเจ้าไม่เห็น เจ้ามองใต้พระอาสน์ เจ้าเห็นสุนัขไหมมัทรี เจ้าเห็นพระเดชพระคุณหลวงพี่สุขีบไหมที่ท่านเลี้ยงหมาเอาไว้นะ หมามันห้าหกเจ็ดตัวลูกมันห้าหกเจ็ดตัว มันยังวิ่งยาวๆเข้าไปคาบอาหารมาให้ลูกมันกิน บางครั้งมันก็ถูกทำร้าย แต่มันก็ไม่ยอมที่จะปล่อยอาหารอยู่ในปากมัน แต่มัทสี มัทสีเจ้าเป็นคน เจ้าเลวและต่ำช้าอยู่กับสัตว์เดรัจฉานมัทสี
ขอเดชะองค์ทูลกระหม่อม เพียงแค่หม่อมฉันมาสิ เป็นห่วงลูก
มันเรื่องจริงอะ
อยากจะขอหยุดออกป่าสักเพียงวัน
ดื้อ
พระองค์ท่านก็ทรงสั่งบริภาษหม่อมฉันยังสาดเสียเทเสีย ไม่ว่าพระองค์ท่านจะด่าว่าหม่อมฉันยังไง วันนี้หม่อมฉันขอยืนยันคำเดียว หม่อมฉันไม่ไปเลยค่ะหม่อมฉันเป็นห่วงลูก
ดื้อด้าน วาจาจะลึกล้ำน้ำคำเจ้าลึกเหลือ ปากปลาใสหัวใจเจ้าเชือดคอ ต่อหน้าพระพักรับหลังตะโกต่อหน้าเป็นแตงโมรับหลังเป็นแตงเน่า ดื้อ รั้น จะไปไหมมัทสี
หม่อมฉันไม่ไปเพคะ
แน่ จะไปไหมมัทสี
หม่อมฉันไม่ไป
แน่ เดี๋ยวที่จะตีทำไมเนี่ย หยุด ลันจัง เทศมาตั้งนานแล้วลิโพลิโพยังไม่มีจะกินเลย
ดุยิ่งกว่าไอ้ที่หลวงพี่เลี้ยงไว้อีก
จะไปไหมมัทสี
หม่อมฉันไม่ไปเลยค่ะ
แน่
หม่อมฉันเป็นห่วงลูกหม่อมฉันจะอยู่กับลูก
สององค์นี้ก็ไม่ทำอะไรเลย นั่งเฉยๆนั่งกดโทรศัพท์เลย ลุงนี่ให้หลวงพี่นิมนต์มาองค์เดียวก็พอแล้ว นู่นยิ่งหลวงพ่อนู่น นั่งหลับบนขาธรรมาสน์แล้วมั้ง
ก็
เป็นลมไปแล้วมั้งร้อน
ก็บอกให้นั่ง อธิษฐานจิตอยู่ไม่ใช่หรือ
วันนี้ยกหลวงพ่อไว้บนหิ้งวันหนึ่ง
เออ
ครับ
เราจะถามเจ้าอีกครั้ง เจ้าจะไปไหมมัทสี
วันนี้ไม่ว่าจะเป็นตายอย่างไร หม่อมฉันมัทรีขอหยุดอยู่กับลูกสักวันหม่อมฉันไม่ไปเลยค่ะหม่อมฉันไม่ไป หม่อมฉันจะอยู่กับลูก
เอาลามาสี เรารอเจ้าเล่น ไม่ไปก็ไม่เป็นไรหรอก อยู่กับลูกให้พึงพอใจไปเลย เจ้าเป็นแม่ เจ้าทนเห็นลูกรักอดเจ้าทนได้ แต่เราพระเจ้าเวสสันดรอด เห็นลูกอด เราทนไม่ได้ สาธุชนญาติพี่น้องทั้งหลายเอ่ย บัดนี้พระโพธิญาณเห็นแสงรำไร แต่ต้องมาพังทลายพระอีพีสติเพศ ไม่เป็นไร เจ้าอยู่ไปเถอะ มา ส่งหาทานมา เราพระเจ้าเวสสันดร จะสึกออกจากเพศฤาษีไปหาผลไม้มาให้ลูกเอง
หม่อมฉันยอมแล้วหม่อมฉันยอมแล้ว หม่อมฉันยอมแล้ว
ไม่ไปก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะสึกที่วัดเขาฤาษีนี่แหละ จะสึกที่นี่เนี่ยเดี๋ยวจะหาเมียใหม่ที่นี่เนี่ย
ไม่เป็นไรเสด็จแม่ ในเมื่อเสด็จพ่อจะหาเมียใหม่ที่นี่ต่อไปนี้เสด็จแม่ก็ไม่ต้องมีพระเวสสันดรแล้วไปหาผัวใหม่ นะเสด็จแม่
ไอ้
ชาลี
ไอ้ เขาเขาล้อเล่นกันในหนู เขาไม่ได้ให้เลิกกันจริงๆซะหน่อยครับ
หม่อมฉันยอมไปป่าหาพระลาทน แต่ก่อนที่หม่อมฉันจะไป หม่อมฉันขอเวลาคุยกับลูกรักสักครู่นะเพคะ กันหา กันหาไม่ต้องร้อง กันหาไม่ต้องงอแงนะลูกนะ แม่ไปป่าหาพระลาทน เดี๋ยวแม่จะหาผลไม้อร่อยอร่อยมาให้กิน
กันหายออกไปกับเสด็จแม่
ไปไม่ได้นะลูกนะ กันหาอย่าอ้อน กันหาอย่างงอแง แต่แม่จะรีบกลับมานะลูกนะ ชาลี ชาลีไม่ต้องร้องไห้นะลูก
ชาลีไปด้วยนะพระยาค่ะเสด็จแม่
ชาลีไปไม่ได้นะลูกนะ ลูกรู้หรือเปล่า ว่าในป่าเนี่ยมันมีสิงสาราสัตว์ตั้งมากมาย ลำพังแม่ก็จะเอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว
เสด็จแม่
ชาลีสัญญากับแม่นะลูกนะ ว่าชาลีจะดูแลน้องให้ดีๆ
จะดีรับปากจะดูแลน้อง
อย่าพากันไปเล่นที่ไหนไกลอาสมของเสด็จพ่อนะลูกนะ แม่ขอให้คำมั่นสัญญากับลูกรักทั้งสอง ไม่ว่าจะมีสัตว์ป่ามาขวางหน้า หรือว่าจะมีภูผามาขวางกั้น แม่มัทรี จะนำพาชีวิต กลับมาหาลูกทั้งสองให้จงได้
เสด็จแม่